สวยเรียบหรูดูดีแล้วก็เป็นงานที่พรีเมียมมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับกระเป๋าซิปคู่ฝาครึ่ง เป็นงานจระเข้ฟอกนิ่ม ใช้จระเข้เป็นตัว ที่น้องเอ๋กำลังถืออยู่นะพี่ๆก็จะเป็น จระเข้เคแมนที่นำเข้าจากแอฟริกา ใบนี้ อายุร่วม 8 ปี 7-8 ปีของน้องเอ๋เองค่ะ ส่วนใบนี้ 1 ใบสุดท้ายที่เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดสีน้ำตาล สวยนะ ไม่ใช่แค่สวยธรรมดาแต่สวยมาก แทบจะทุกครั้งที่น้องเอ๋รีวิวกระเป๋ารุ่นซิปคู่ฝาครึ่ง น้องเอ๋ก็จะหยิบกระเป๋าของน้องเอ๋นะคะ <laughs> มาอวดมาโชว์ตลอด แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่น้องเอ๋ใช้แบบใช้บ่อย โชว์บ่อย เพราะว่าเป็นรุ่นที่ คือดูสภาพนะคะ เป็นรุ่นที่สามารถใช้งานได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกสีทุกสไตล์สะพายออกมาแล้วยังไงก็แบบสวยแบบใหม่เอาอยู่ และลูกค้าทุกท่านที่รับงานตัวนี้ไป ที่เคยรับงานตัวนี้ไป ของน้องเอ๋ตัวเล็กกว่าอีกอะอันนี้คือที่ผลิตมาใหม่ตัวใหญ่สวยมากนะคะ และลูกค้าทุกท่านที่รับงานรุ่นนี้ไป พึงพอใจมากถึงมากที่สุดเลย ชอบมากๆด้วย อันนี้หนึ่งใบสุดท้ายสำหรับ K-Man ขนาดกว้าง 8 นิ้วค่ะ กว้าง 8 นิ้วสูง 5 นิ้วหนา 2.5 นิ้ว ราคาใบละ 3,500 บาท เปิดราคาค่ะ แค่กระเป๋าสตางค์แค่กระเป๋าซิปเดี่ยว ก็แพงกว่านี้แล้วอ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ พี่ๆขาสวยอะ <laughs> สวยเวลารีวิวมันมีความสุขมากเลยนะ ที่น้องเอ๋ได้รีวิวกระเป๋าสวยๆแล้วจะได้ส่งกระเป๋าสวยๆให้กับพี่ๆและน้องเอ๋ก็มั่นใจว่าพี่ๆชอบ แน่นอนค่ะอ่ะอันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ K-Man US นะคะ ราคาอยู่ที่ใบละ 9,200 บาทค่ะ แต่น้องเอ๋น่ะจัดให้กับพี่ๆพิเศษนะ 3,500 บาทเท่านั้น 3,500 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นราคาที่ถูกมาก เดี๋ยวน้องเอ๋จะเปิดให้ดูค่ะ ว่ารุ่นนี้เหมาะที่จะใส่อะไร ใส่โทรศัพท์ค่ะ ใส่บัตรค่ะ ใส่เงินสดนะคะ ใส่เงินสดเยอะๆ บุ๊กแบงค์ใส่ได้ แล้วก็จะมีช่องล้วงด้วยนะ มีช่องล้วงตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้3และตรงนี้4ไว้ใส่พวกใบเสร็จ ของที่เป็นของกระจุกกระจิกที่เป็น กระดาษแบนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ๆก็มีความสวยแล้วก็เรียบหรูนะคะ ลักษณะการใช้งาน cross body หรือสะพายมาสวยแน่นอน อันนี้คือสีน้ำตาล K-Man น้ำตาล K-Man 1ใบสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆค่ะ รุ่นเนี้ยน้องเอ๋ก็เพิ่งจะได้รีวิวมาไม่นานนี้เองเอาเพิ่งจะได้รีวิวรอบเนี้ยมาไม่นานแล้วก็ของเนี่ยหมดไป 7 เดือนเนาะ หมดไป 7 เดือนได้ค่ะ กว่าที่เขาจะรวบรวมหาวัตถุดิบมาผลิตให้เนี่ยพี่ๆ 3,500 บาท รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สะพายออกมาแล้ว มันไม่ใช่แค่สวยแต่สวยมากจริงๆ ต่อไปให้ดูเป็นสีดำ สีดำ สำหรับ K-Man นะคะ น้องเอ๋มีให้เลือก2สีด้วยกัน มีสีดำแล้วก็สีน้ำตาล คือ ลูกค้าหลายท่านนะคะ ตั้งแต่ขายมาก็มีแต่ดำกับน้ำตาลนะคะ น้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้มแล้วแต่ เพราะว่าถ้าจะให้ทำสีนะ นำเข้าใหม่แล้วทำสีนะคะ แม้แต่ 3,500 บาทยังไม่ได้ต้นทุนเลย <laughs> นะคะ อันนี้เล่าให้กับพี่ๆฟัง ขายมาตลอดก็คือมีแต่ดำกับน้ำตาลเนี่ยแหละค่ะพี่ๆค่ะ ทางโรงงานเขามีวัตถุดิบแล้วเขาหาของได้เขาก็จะประกอบออกมาให้นะคะพี่ๆค่ะ ความสวยความเรียบหรูเนาะ กินกันไม่ลง พอลูกค้าได้สีน้ำตาลไปหรือได้สีดำไปพอเห็นของจริง พอได้ใช้งานแล้ว เกิดติดอกติดใจมาก ซื้อแบบ มีน้ำตาลแล้วก็ต้องมีดำด้วยพี่ๆลองคิดดูสิ เอาจริงๆนะ มันสวยมันเรียบหรูดูดีชนิดที่ว่าหลายๆท่านน่ะ ได้รุ่นนี้แล้วอ่ะ ไม่ลังเลที่จะ ครอบครอง2ใบ2สีเลยนะ มีนะคะพี่ๆสวยขนาดนั้นจริงๆ อ่ะ คือกระเป๋ารุ่นเนี้ย มันเป็นกระเป๋าแบบ everyday look เลยค่ะ เป็นกระเป๋าที่แบบว่าใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ กับเสื้อผ้าตัวไหน กับเสื้อผ้าแบบไหน มันได้อะ มันได้จริงๆอะ มันได้หมดเลย และได้อย่างดี ได้อย่างสวยอะ เข้าได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าใช้งานประมาณนี้นะ เงินโทรศัพท์บัตรแบงค์ บุ๊กแบงค์อย่างเงี้ย ไม่ผิดหวังเลย เป็นรุ่นที่สวยและ perfect ใช้จระเข้เป็นตัวเลยค่ะ ก็จะมีช่องเสียบบัตรด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้มาเป็นชิ้นส่วนนะคะ มาเป็นตัว จระเข้มาเป็นตัวแบบนี้ สายสะพายหรือว่ากระเป๋า2ซิปอย่างเงี้ย ค่าแรงก็จะสูงขึ้น งานที่สวยแล้วก็คุณภาพนะคะ อันนี้ก็สีดำ เดี๋ยวน้องเอ๋จะสะพายสีดำไว้ให้พี่ๆดูกันแล้วกัน เพราะว่าคือแหมพอชุดดำหน่อยเนาะ รองเท้าดำเนาะ กระเป๋าดำเนาะ เรียบหรูดูดีเลยเนาะ <laughs> เรียบหรูดูดีเลยสวยเลยค่ะ พี่ๆค่ะดูสิคะ อ่ะสีดำ ต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมเป็นแม่น้ำนายค่ะ สำหรับรุ่นนี้มีแม่น้ำนายเข้ามาเพิ่ม เป็นสีน้ำตาล และมีสีน้ำตาลอย่างเดียว นี่คือกระเป๋า2ซิปฝาครึ่งแม่น้ำนาย แม่น้ำนายเนี่ยหน้าตาคล้ายๆสยาม หน้าตาคล้ายๆสยามนะคะ แต่ว่าลายค่อนข้างจะ ถ้าพูดถึงเนาะ ตรงกว่า ลายเส้นมันจะตรงกว่า เหมือนออกมาจากคอมพิวเตอร์กราฟิก เหมือนของปลอม ค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่แพงเป็นอันดับ2ของโลกนะคะสำหรับแม่น้ำไนล์ ทีนี้น้องเอ๋จะบอกอยู่แล้วบอกทุกครั้งอยู่แล้วว่าของจริงของปลอมดูไม่ยากต่อให้ลวดลายน้องจะเรียงเห็นไหมคะว่าลายของน้องค่อนข้างเรียง แต่หัวจะเป็น6ปุ่มคล้ายๆสยามแต่กระดูกเนี่ยจะเป็นแถวตรงเลยลายด้านข้างเส้นใครเส้นมันแบบเห็นไหมคะเส้นนี้ก็ตรงเส้นนี้ก็เนี่ยไล่มาเส้นนี้แถวนี้ตรงแถวคือลายค่อนข้างจะตรงกว่าสยาม แต่ถ้าดูเผินๆจะดูไม่ออก ดูใบนี้ ของแท้ดูยังไงคะใบนี้หัว8ปุ่ม ใบนี้หัว6ปุ่มของแท้ต้องมีขนาดที่ไม่เท่ากันเลยแม้แต่ใบเดียวต่อให้ลวดลายของแม่น้ำไนล์นะคะจะมีความตรงกว่าสยามนะคะจะมีความคล้ายกัน เป็นสายพันธุ์ที่แพงเป็นอันดับ2ของโลก นะคะ แต่ของแท้ก็คือของแท้ เห็นไหมคะ2ตัวนี้ตัวนี้จะค่อนข้างมีความกลมกว่าตัวนี้จะค่อนข้างตัวจะตรงและยาวกว่าเห็นไหมคะ ตัวจะเพรียวกว่าอันนี้ตัวจะอ้วนกว่าโดยธรรมชาติต้องไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียวถ้าเหมือนกันเมื่อไหร่คือปลอมทันที แล้วอีกหนึ่งข้อสังเกตที่น้องเอ๋จะบอกกับพี่ๆนะคะก็คือ กระดูกทุกปุ่ม ไม่ว่าอันนี้คือพิสูจน์เหมือนกันหมดเลยนะทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะกดปุ่มไหน ต้องไม่ยุบ ถ้ายุบแปลว่าปลอมโดยธรรมชาติของกระดูกดูนี่ค่ะนี่ค่ะธรรมชาติของกระดูกดูที่กระดูกเราก็ได้ถ้ายุบเมื่อไหร่คือปลอมทันทีนะคะของแท้กดแล้วจะต้องไม่ยุบนะคะโอเคไหมน้องเอ๋เนี่ยให้วิธีการดูเพราะว่าไม่อยากให้พี่ๆโดนหลอกถึง พี่ๆอาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจกับกระเป๋าในคลิปวิดีโอนี้มารับชมน้องเอ๋ก็ดีใจแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อจระเข้ที่ไหนก็แล้วแต่เราจะได้ไม่โดนหลอกเพราะว่าบนห้างอ่ะที่คนเข้าใจว่า มีเป็นของแท้ใช่ไหมซึ่งน้องเอ๋ไปเจอมาแล้วกับตัวนะคะ จระเข้ปลอมแต่ไม่แน่ว่าคนขายอาจจะไม่รู้นะเพราะว่าใช้หนังวัวแท้ปั๊มไงใช้หนังวัวแท้ปั๊มออกมาแต่น้องเอ๋จะดูแค่ดูไม่ต้องสัมผัสจากประสบการณ์นะคะแค่เห็นก็จะรู้เลยทันทีว่าปลอม ทีเนี้ย เราก็คิดว่าคนขายก็ไม่น่าจะรู้ว่าแต่มันเป็นหนังแท้มันเป็นหนังวัวอัดลาย แค่เห็นด้วยตานะถ้าดีไปจิ้มเนี่ยกระดูกมันจะยุบเลยทันทีเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งเข้าใจว่าบนห้าง จะเป็นของดีเสมอไป อันนี้เล่าจากประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ไม่อยากให้พี่ๆโดนหลอกเพราะว่าปัจจุบันนี้มิจฉาชีพเยอะเนาะมิจฉาชีพก็เยอะ ต้องระมัดระวังในการสั่งของน้องเอ๋ มารีวิวกระเป๋าด้วยความจริงใจ กระเป๋ามือหนึ่งผลิตมาสวยๆใหม่เอี่ยมใหม่กริบ อย่างเช่นขายเสื้อผ้าอย่างชุดอย่างเงี้ย69 บาทเป็นมือสองก็ไม่ได้ปิดบังนะคะ มีความตรงไปตรงมา สินค้าดีมีคุณภาพหามาให้กับพี่ๆรีวิวอัปเดตสินค้าทุกวันแทบจะทุกวัน เป็นเวลาต่อเนื่อง ตุลาคมนี้ 9 ปีเต็มแล้วนะคะ ถ้าน้องเอ๋ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์หรือของน้องเอ๋ไม่สวย น้องเอ๋จะยืนอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้จนถึงทุกวันนี้แล้วนะพี่ๆค่ะให้มั่นใจได้เลยนะคะ ก่อนและหลังการขายน้องเอ๋ดูแลดีมาก ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ